ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้หจกภูมิเจริญอำเภอวังสามหมอครับ มีรถเข้ามาใหม่ครับ เข้ามานำเสนอครับ คันนี้ครับเป็น Toyota Vigo Champ J ครับ ปี สองพันสิบสาม ครับ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทครับผมผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย ครับ คันนี้มีส่วนลดให้เด้อครับผมเด้อครับ ช่วงโควิดครับ ช่วงนี้ครับเกษตรกรกะ ทำมาค้าขายลำบากแน่ครับ มีส่วนลดให้ครับสำหรับลูกค้าที่มีทะเบียนเกษตรกรครับ คันนี้ลดทันทีครับ ห้าหมื่น บาทครับ จาก สามแสนแปดหมื่น บาทครับ เหลืออยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทครับ ลูกค้าที่มีทะเบียนเกษตรกรเด้อครับ สมุดเขียวเด้อครับผม สนใจเข้ามาเบิ่งเข้ามาถามได้ครับ อยู่ที่ภูมิเจริญอำเภอวังสามหมอครับ ศูนย์หกหนึ่งเก้าสี่สามสามเจ็ดสี่หกเด้อครับ โทรสอบถามได้ครับผม สำหรับรถคันนี้จอดอยู่ที่สำนักงานไงครับลดให้ทันทีครับ ลูกค้าที่มีทะเบียนเกษตรกรครับ ห้าหมื่น บาทลดทันทีไปเลยครับผม ศูนย์หกหนึ่งเก้าสี่สามสามเจ็ดสี่หกเด้อครับผมคันนี้สนใจกับ สอบถามค่างวดได้ครับ โทรเข้ามาสอบถามปรึกษาหารือได้ครับ ว่าสิออกได้ออกบ่ได้ครับของเฮาครับ ภูมิเจริญวังสามหมอเปิดให้บริการทุกๆมื้อเด้อครับผมเด้อ สำหรับรถคันนี้ครับ รถพิเศษอีหลีครับเสี่ยภูมิเราใจดีครับธกสแจกรัฐบาลแจกครับภูมิเจริญก็แจกคือกันครับ สุดยอดครับคันนี้ครับรถงามรถสวยสภาพดีสภาพเดิมครับคันนี้ก็มีรีวิวให้รับชมคือเก่าครับผม ครับไปรับชมรีวิวได้เลยครับผม
ขอบคุณที่ยังฮัก กัน ขอบคุณที่ยังบ่ลืมในสัญ ญา ขอบคุณที่ยังรักษา หัวใจ ของอ้าย โอ้ ดนละนอที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อ้ายนั้นก็ทันได้มีอีหยังเลย ผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุ้นเคยจนมาฮอดเมื่อลงเอยได้แต่งงานกัน ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโกหรูหราก็บ่สำคัญเท่าเฮาฮักกันดอกหัวใจ ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮา ขอผู้เฒ่าพ่อแม่ผูกแขนป้อนไข่สู่ขวัญรับเจ้ากับอายสองคน งานแต่งคนจน ก็มีแต่หอยยิ้มปนน้ำตา ดนละนอที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อายนั้นก็ทันได้มีอีหยังเลย ผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุ้นเคย จนมาฮอด เมื่อลงเอยได้แต่งงานกัน ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้าน ถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโกหรูหราก็บ่สำคัญเท่าเฮาฮักกันดอกหัวใจ ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮา ขอผู้เฒ่าพ่อแม่ผูกแขนป้อนไข่สู่ขวัญรับเจ้ากับอายสองคน งานแต่งคนจน ก็มีแต่หอยยิ้มปนน้ำตา งานแต่งคนจน ก็มีแต่หอยยิ้มปนน้ำตา
ครับผมสนใจก็สอบถามได้เด้อครับผม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สี่ สาม สาม เจ็ด สี่ หก ครับ ภูมิเจริญวังสามหมอยินดีให้บริการครับผมสำหรับคันนี้ก็ฝากไว้แน่เด้อครับ Toyota Vigo Champ J ครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเพจภูมิเจริญอำเภอวังสามหมอเด้อครับบ่ว่าจะเป็นทางไลน์ทางโซเชียลต่างๆครับ Facebook YouTube ครับก็ฝากไว้แน่ครับผมสำหรับภูมิเจริญอำเภอวังสามหมอเปิดให้บริการทุกๆมือเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ครับคันนี้ครับ Toyota Vigo Champ J ครับรถพิเศษเด้อครับสำหรับลูกค้าที่มีทะเบียนเกษตรกรครับลดทันทีห้าหมื่นบาทครับผมฝากไว้แน่ครับ สวัสดีครับ